สวัสดีจ้าพี่น้อง และแล้วสิ่งที่ส่งไปให้ลูกก็ถึงแล้วเนาะค่ะ แม่น้อยใช้ระยะเวลาส่งพัสดุจากสวีเดนไปถึงเมืองไทย อยู่ที่ 10 วันพอดีนะคะ ของถึงมื้อนี้เนาะค่ะ แม่น้อยนับแล้ว 10 มื้อพอดี ของถึงมื้อนี้เป็นที่เรียบร้อย มื้อเช้านี้บีบีก็ส่งข้อความมาบอกแม่ ถึงแล้วแม่ ถึงแล้ว ส่งไวมาก ก็เลยคิดว่าทีแรกน่ะคิดว่าส่งไปมันสิติดกับปีใหม่ แล้วก็สิบ่ได้เนาะ เทศกาลปีใหม่แล้วแล้วพู้นจั่งสิได้ ผลปรากฏว่า ได้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ของที่ส่งในมื้อนี้ ในรอบนี้นะคะ กล่องเกิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในสภาพ 100% เหมือนเดิม บ่คือรอบที่แล้ว รอบที่แล้วกล่องแตกมดขึ้นเนาะค่ะ รอบนี้สภาพที่ส่งไปอยู่ในสภาพที่ปกติมากนะคะ ของที่แกะออกมาทุกอย่าง อยู่ในสภาพ 100% ทุกชิ้นนะคะ รอบนี้ ช็อกโกแลตบ่ละลายนะคะ ส่งข่าวให้พี่น้องได้รู้ หลายๆ คนคิดว่าส่งช็อกโกแลตไปแล้วสิละลาย ไม่ใช่นะคะ ของที่ส่งไปในนั้นมีนาฬิกาเวอร์ซาเช่นำนะคะ มีนาฬิกาเวอร์ซาเช่ แล้วก็มีโทรศัพท์ มีขนมนม มีขนม แล้วก็มีช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตธรรมดา ช็อกโกแลตเหล้า มีช็อกโกแลตที่ผสมเหล้า แล้วก็ช็อกโกแลตที่มีเหล้าอยู่ข้างในนะคะ เป็นรูปขวดนั่นนะคะ ที่แม่น้อยส่งไปเนาะ ก็ได้จัดสรรปันส่วนกันเรียบร้อย บีบีก็ได้จัดการลองนาฬิกาแล้ว ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่และของขวัญวันเกิดให้บีบีไปในตัวเลยนะคะ เพราะว่าวันเกิดก็กุมภาเนาะ แม่ก็เลยว่าส่งไปปีใหม่กับวันเกิดใส่กัน ก็นี่คือเรือนที่แม่ซื้อไว้สำหรับผู้ติดตามนะคะ ส่งไปในกล่องพัสดุนะคะ ส่วนพัสดุบ่ได้เสียอิหยังเพิ่มนะคะ เป็นกล่องเหมาจ่ายจากประเทศสวีเดนก็ไม่แพงค่ะ เพราะเฮาส่งของหลายอย่างเนาะค่ะ ถือว่าคุ้ม แล้วก็โทรศัพท์ก็ส่งไป นี่ค่ะ ที่อยู่ข้างโทรศัพท์นะคะ จะเป็นช็อกโกแลตที่มีเหล้าตามยี่ห้อเลยค่ะ แต่ละขวดเหล้าจะบ่เหมือนกัน มันจะเป็นรสชาติของเหล้าแต่ละขวดละขวดในช็อกโกแลตนั้น สภาพ 100% เหมือนกัน ส่วนช็อกโกแลตที่อัดไวน์นะคะ มันสิมีช็อกโกแลตที่ว่าอัดไวน์อยู่ตรงกลางก็มีอีก ซุมนี้จะเป็นเหล้านะคะ ช็อกโกแลตมีหลายอย่าง ก็ทีแรกว่าสิส่งให้ปองปอนกินนะคะ ปรากฏว่าน้องบอกว่าบ่ต้องส่งไปดอกแม่ มีเหล้าเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ก็เลยอ่ะโอเค บ่เป็นหยัง มื้อนี้ส่งให้ทุกคนแล้ว แต่บ่รู้ว่าเมื่อไปถึงมือทุกคนเนี่ยจะถึงตอนไหนนะคะ ส่วนโทรศัพท์ก็ส่งให้หลาน เพราะว่าแม่น้อยได้ฟรีมาเนาะ และเป็นเครื่องใหม่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะคะ เป็นเครื่องออกจากห้าง ออกจากศูนย์โดยตรงนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ พอดีหลานชายแม่ยายน้อย หน้าจอโทรศัพท์พังพอดี ส่วนช็อกโกแลตแม่น้อยได้แบ่งเป็นของบีบี ส่วนมากที่ผสมเหล้ากับผสมไวน์ทั้งหมดน่ะจะเป็นของบีบีก็ว่าได้ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ณ จุดนี้ที่มีช็อกโกแลตแล้วก็มีที่เป็นซองๆในถุงนี่ อันนี้เป็นซุปนะคะ ซุปแบ่งให้พี่ต้นนะคะ ให้น้องต้น ร้านต้นแฮเนาะค่ะ ที่พะเยา เป็นเหล้าที่ผสมเหล้านะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ผสมเหล้า มีน้ำเหล้าอยู่ตรงกลางนะคะ บ่แม่นว่าอัดไปแล้วมันนั่นเลยค่ะ กัดออกมาเป็นน้ำเหล้าแตกใส่ปากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมช็อกโกแลตที่ผสมอย่างอื่นนำนะคะ และส่วนนี้ก็จะเป็นของปังปอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นของปังปอน แล้วก็กับย่านะคะ เอาให้ย่าชิมนำ เดี๋ยวมีแบ่งอยู่ค่ะ แบ่งให้ย่าอยู่ เพราะว่าย่าลาวก็ต้องกินของที่อาจจะเป็นพวกเวเฟอร์ เป็นคุกกี้ แล้วมีช็อกโกแลตนิดหน่อยนะ ของย่า เพราะย่าลาวก็เดี๋ยวกินน้ำตาลหลายจะมีปัญหาเรื่องความดันเนาะ อันนี้คือชุดของที่ส่งไปให้พี่ปอน แล้วก็สิมีผงใส่มันฝรั่งนำค่ะ ส่วนตัวนี้เสื้อ อันน้องถามอ้ายว่า มึงเอาไหมปอนเนาะ อ้ายว่า ไม่เอา ไม่เอา กูร้อน กูไม่ชอบใส่ ว่าซั่น ก็เลยน้องถามอ้าย อ้ายว่าบ่เอา ว่าซั่น ก็เลยเสร็จน้องทั้งสามโตนะคะ ก็เรียบร้อย วันนี้ของส่งถึงบ้านเรียบร้อย และทุกคนก็คง เอาละจ้ะ ทุกสิ่งที่ส่งไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ คิดว่าจะถูกใจทุกคนเนาะค่ะ ส่วนของพี่ปอนเนี่ย แม่น้อยสั่งของให้กินแต่ละล็อตก็ 3-4 พัน ลางเทื่อก็เกือบ 5,000 นะคะ ช่วงหลังๆนี่ส่งเร่งๆๆๆๆไปไว้ให้นี่เพียบ ตอนนี้เพิ่นก็รอพ่อเพิ่นมาจัดขึ้นชั้นให้นะคะ เป็นพวกของกินของใช้ บ่ว่าสิเป็นกาน้ำมงน้ำร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ส่งไปให้ย่านำทุกรอบนะคะ ส่วนของที่ส่งไปทุกอย่างทุกชิ้น ก็คิดและคาดหวังว่าทุกคนจะยินดีปรีดาและดีใจกับสิ่งที่ส่งไปให้เนาะค่ะ ถามว่าราคามันน่ะ อย่าไปพูดถึง ถ้าคิดอย่างนั้นเราจะไม่กล้าซื้อของให้ลูกให้หลานกินเลยนะคะ ค่าส่ง เอาง่ายๆเลย ค่าส่ง ถ้าเราส่งหลายอย่างมันคุ้มค่าอยู่แล้วนะคะ เพราะมันเป็นกล่องเหมาจ่าย ถ้าเราส่งหลายอย่างน่ะ คิดซะว่าถูกมากอะ แม่น้อยส่งแค่ เอาตีถิ่มๆเนาะ เงินมันขึ้นขึ้นลงลง บ่ปกติอยู่ประมาณ 2,100 2,100 2,200 บาท กล่องนั้นเจ้าสิใส่ส่ำใดก็ซ่าง เจ้าสิยัดไปส่ำใดก็ซ่าง อยู่ในกล่องนั่นล่ะค่ะ ในขนาดที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งอะนะนะคะ แต่ว่าของที่ส่งไปรอบนี้เนี่ย ดีใจตรงที่ว่าแพ็คแล้วบ่มีหยังสูญเสีย หรือบ่มีหยังเสียหายเลยนะคะ สำหรับพี่น้องที่จะส่งของไปเมืองไทย ก็ลองแพ็คแบบแม่พินแพ็คให้นะคะ ของทุกอย่างแม่แทบจะเว้าได้เลยว่าแม่พินเป็นคนแพ็คทั้งหมด เพราะว่าแม่น้อยเนี่ยคันแพ็คก็บ่ได้สนใจบ่ได้ละเอียดบ่ได้หาอิหยังมาแบบเฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยบ่ได้ใจเย็นคือแม่พินนะคะ เพราะว่าแม่พินนี่เลาสิใจเย็นเลาสิเฮ็ดอย่างพิถีพิถัน ลองเฮ็ดและใช้วิธีแบบแม่พินสำหรับคนที่จะส่งมันสิดีอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันเป็นขนมอิหยังซี้ถ้าว่ามันเละมันหยังมันก็สิบ่ได้ไปเลอะกับอย่างอื่นนะคะสำหรับของทุกสิ่งทุกอย่างส่งให้ด้วยใจ เรื่องเงินทองเฮาอย่าไปตะกิตีราคาค่ะเฮาต้องส่งให้ทุกคนด้วยใจนะคะ ใจของแม่อยากให้ลูกได้กินนะคะ ใจของแม่อยากให้ลูกได้กินได้ใช้ เพราะว่าถามว่าซื้ออยู่เมืองไทยได้บ่ก็ได้คือกันมันบ่เหมือนกันเนาะค่ะด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ